ก็รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลของพวกเรานะครับทีมเขมจิราต้องรอดครับกับรางวัลBest
ครับผม
Noticeable นะครับก็คือแบบว่า ได้รับการแบบว่ามองเห็นรู้จักใดๆครับก็
ครับ
เป็นรางวัลแรกของพวกเราเลยแบบดีใจมากๆไม่คิดไม่ฝันเกิน
ใช่
นี่แค่ 5 คิวเองนะ
ฝันมาก
ก็มากวาดรางวัลแล้ว
ครับ
ๆเขียนฝันข้างฝาสุดๆเขียนติดฝาบ้านว่าต้องได้สักรางวัล
<laughs> ครับ
ลูกต้องทำให้ได้
เออ
บอกแม่ไว้จำได้เสมอ
เออแล้วรางวัลนี้จะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
หาก็ไปอยู่ที่ตู้ของดูมันดีครับ
อ๋อ
อ่า
เราของพี่เก่งเหรอคะ
ครับผมเก่งก็เป็น Rising Star ครับก็ ครับผม
เป็นยังไงคะ
ใช่
เป็นนักขับรถเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น diver
เรียกได้ว่าเขาเป็นคนมาแรงไงตอนนี้
ครับผม
เออ
ครับ
เออ
<laughs> ก็เขินๆนะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยก็เป็นกำลังใจในการทำงานมากๆทั้งสองรางวัลเลยคือเป็นกำลังใจในการทำงานของพี่ๆทีมหลังบ้านทุกคนพี่ๆนักแสดงไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือส่วนไหนของ production ก็เป็นกำลังใจมากๆเลยครับในการทำงานครับผม
นี่ขนาดอย่างนี้แบบแฟนๆยังโหวตกันขนาดนี้
ครับ
ถ้าซีรีส์ on มันจะขนาดไหน
<laughs> ก็ ครับ
จริงๆ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณแทนพี่เก่งเพราะว่าของพี่เก่งเป็นการโหวตเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของกรรมการตัดสินก็
ครับ ครับ
ขอขอบคุณทาง Y Universe ครับที่แบบมองเห็นเพราะว่ากรรมการก็ได้ข่าวมาว่าแบบกรรมการมาจากแบบหลากหลายแบบ ท่านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลงความเห็นว่าให้เขมจิราต้องรอดได้รางวัลนี้เลยนะครับก็ พูดเลยแล้วกันว่าขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรามากเลยเนาะที่จะ
ใช่
เรียกว่าคิวที่เหลืออยู่อะครับมันต้องใช้กำลังใจใช้แรงเยอะมากสิ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ทีมเขมจิราต้องรอดแบบ ตั้งใจยิ่งมากกว่าเดิมตั้งใจที่ว่าตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า
ครับ
มันทำให้เรารู้ว่ามีคนมองเห็นแล้วก็ให้คุณค่าในสิ่งที่เราทำไปถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ภายใน11นาทีแต่ว่ามันก็ได้รับการมองเห็นแล้วก็ได้รับการบอกต่อได้รับการแบบให้รางวัลซึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนทำงานแบบพวกเราพี่ๆทีมกล้องทีมไฟทีมผู้กำกับทีมทุกทีมที่อยู่เบื้องหลังก็น่าจะได้กำลังใจจากสิ่งนี้ไปเยอะมากก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยครับ
ครับ ครับและเก่งเก่งก็ขอเสริมอีกทีสองรางวัลนี้ก็ขอมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วย ครับผมก็ทุกคนน่าจะเป็นกำลังใจในการ ติดตามพวกเราเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือว่า ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อว่า รางวัลนี้จะเป็นตัวแทนที่ดี ของพวกเราครับผม
ครับแล้วก็อีกนิดนึงรางวัลมันชื่อว่ารางวัล Noticeable นะครับของเขมจิราต้องรอดก็ขอขอบคุณทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
พวกเราจะมีทีมช่วยเหลือพี่ๆที่น่ารักกับเราที่กระจาย คือเอาไปตัดต่อเอาไปทำนู่นทำนี่เอาไปเผยแพร่ให้มันถูกมองเห็นมากขึ้น
ใช่ใช่
เปิดการมองเห็นให้กับสิ่งนี้ ซึ่งเราจะไม่มีสิ่งนี้ไม่มีรางวัลนี้เลย ถ้าแบบขาดความรักจากทุกคนไปขาดแรงกำลังที่แบบคุณนั่งตัดต่อกันเป็นวิต่อวิ
ใช่ใช่
เอานั้นมาใส่นี้เอาเพลงมาใส่อันนั้นอันนี้ทุกอย่างมีความหมายกับพวกเรามากอยากให้รู้ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของพวกคุณเหมือนกันครับ
อ่าสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้ คิวถ่ายทำที่เหลือของเขมจิราหน่อย
คิววันไหนครับ
อ่ารู้แล้วเหรอฮะ
มันมีอยู่
อ่
มันเดาได้เหรอค
แล้วมัน
า
รับ
มีอยู่แล้ว
จริงเหรอ ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเขมจิราคิวต่อไปนะครับก็ ฝากติดแฮชแท็กฝากส่งกำลังใจมาให้เราได้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าถึงวันที่พูดได้เดี๋ยวจะออกมาพูดนะครับผม <laughs> ว่าเป็นวันไหน
โอเคแต่ว่าปีหน้าเราได้ดูแน่นอน
ครับ
ปีหน้าได้ดูแน่นอนครับป๊าป๊าพูดแบบนั้น
ใช
โอเค
ครับผ่ม
แล้วขอบคุณ
และ
<laughs> ครับ
แฟนๆนะครับที่เขาเรียกว่าให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เฝ้ารอคอยคิวต่อไป ซึ่งมันน่าจะใกล้ๆนี้แหละครับและน่า จะมีอะไรพิเศษเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แหละ
ครับ
ก็บอกเลยว่าพอได้รางวัลปุ๊บ คือมันยิ่งอยากถ่ายทำละ
มันยิ่งอยากทำงาน
คืออยากออกไปกองเลยตอนเนี้ย
คือไฟมันมาเลยใช่ไหม
คือเรียกรถตู้ไปที่กองถ่ายได้เลย
ได
ทำไมอ่ะ
้
ไปรอเอ้ยแล้วก็มีคนรอดูหมี่ไก่ฉีกอยู่หรือเปล่าครับ
อ่ะ
เออยังไงคะ
<laughs>
ได้รางวัลแล้วอาจจะได้มีไก่ฉีกแบบพิเศษหรือเปล่า
เมื่อไหร่ดีนะ
ให้พี่เก่งรอดูว่าจะได้เห็นไหมเนาะ
ครับผมก็ได้เห็นแน่นอนครับแต่เก่งขอดูตารางเวลาว่าวันไหนได้นะฮะเดี๋ยวเก่งบอกครับผม
เมื่อไหร่รอดู
ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีไก่ฉีกเองเนาะ
รอไปโอเค
เออเราก็รอได้อยู่แล้วก็
ได้
ไม่เป็นไรเราซื้อกินเองก็ได้
ได้
มันจะไม่อร่อยเท่าแบบฝีมือพี่อะดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูเนาะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
บ
ับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับผม
พี่เก่ง
ขอบคุณครับ
ปิงเดี๋ยวรอขอแยกนะ
ได้ฮะ
กลางก่อนลูก น้องแอม